เปิดห้องครัวใหม่ แพทณปภา ทุ่มเงินรีโนเวทหลังเจอกระแสดราม่า สืบเนื่องจากประเด็นดราม่าห้องครัวของแพทณปภา ที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ให้แม่แพททำความสะอาดบ้าง ฝุ่นเต็มบางเกาตอกกลับชาวเน็ตแทนแม่แพท ล่าสุดแม่แพททุ่มเงิน ห้าแสน บาท เพื่อทำห้องครัวใหม่แล้วค่ะ โดยโพสต์คลิปลงช่อง YouTube แพทณปภา ตอนขอบพระคุณกระแสดราม่าห้องครัวสกปรกทำให้แม่แพทตัดสินใจรีโนเวทห้องครัวทั้งห้อง โดยในคลิปเธอได้เปิดใจบอกว่า คนดราม่าพื้นห้องครัวก็ไปขัด แต่พอจะไปถ่ายทำไมสกปรกเหมือนเดิม ก็คือคนเขามาใช้มันก็ขัดออกยาก และจะให้มาขัดทุกวันก็ไม่ต้องทำอะไรละ หลังจากเจอดราม่าก็รีโนเวทไปเลยให้จบดราม่า คือเริ่มแรกห้องนี้คือห้องพระ เรามาทำเป็นห้องครัว กระเบื้องห้องพระ คือกระเบื้องที่ไม่เหมาะกับการรับสิ่งสกปรก ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ทำเลย นอกจากนี้แม่แพทก็เผยห้องครัวหลังรีโนเวทในราคา ห้าแสน บาท ให้ได้ชมกันด้วยไปชมกันเลยจ้า